วันนี้จะพูดเรื่องใช้ผิดจนติดปาก พูดอะไรหากพูดผิดจนติดปาก นานไปย่อมยากจักแก้ไข พูดหรือเขียนเพี้ยนผิดติดตามใจ พอนานไปนึกว่าใช่ใช้ตามกัน 1. เกาะ เพี้ยนสำเนียงเสียงเป็นก้อ คำนี้หนอผิดเพี้ยนมาอย่าขบขัน คนเป็นครูต้องใฝ่รู้ให้เท่าทัน มิเช่นนั้นใช้กันผิดติดตามตน 2. กวยจับ พูดอ่านเขียนเพี้ยนเป็นก๋วยจับ คำนี้นับพูดเขียนผิดทุกแห่งหน เหตุเพราะนำคำนี้ไปปะปนกับก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนรู้จักดี 3. ขมุกขมัว มิใช่ขมุกขมัว แสงสลัวรางๆเป็นบางที่ หากวันใดฟ้าสางสว่างดี สุขสดชื่นเปรมปรีดีใจจัง 4. พนัง คือทำนบขนาดใหญ่ไว้กั้นน้ำ ส่วนฝาห้องหรือท้องถ้ำเรียกผนัง เขียนหรืออ่านต้องผ่านใจให้ระวัง เดี๋ยวคนฟังจะกังขาตั้งตามอง 5. รถแบ็คโฮมิใช่รถแมคโคร รีบเดินโร่ไปแมคโครเพื่อซื้อของ รถแบ็คโฮใช้ขุดถนนขุดลำคลอง เวลาใช้นั้นจะต้องจ้องตาแล 6. สุกียากี้มิใช่สุกี้ยากี้ ได้คนปรุงฝีมือดีอร่อยแท้ เรียกให้สั้นว่าสุกี้ดีนักแล อร่อยแน่หากินได้ไร้กังวล 7. เสวกคำนี้ต้องอ่านว่าเสวก อ่านเสวกสอบตกทุกแห่งหน ชื่อเสวกไร้ความหมายให้กับตน ชื่อเสวกนั้นเป็นคนของราชา 8. โหลนมิใช่ลูกของเหลน อย่าพิเรนพูดไปนะท่านหนา ลูกของเหลนเรียกว่าลือถือตามมา ลูกของลือนั้นหนาคือลืบสืบเผ่าพันธุ์ 9. อินทผลัมมิใช่อินทผาลัม อย่าถลำพูดไปไม่น่าขัน อินทผลัมรสหวานแหลมแซมรสมัน ใครฝืนกินทุกวันอันตราย 10. อะไรประมาณนั้นเป็นคำวิปลาส พูดกันเกลื่อนกราดน่าใจหาย ประมาณใช้คาดคะเนของมากมาย โปรดจะได้นำมาใช้กับพฤติกรรม ทำสิ่งใดคล้ายๆกันอยู่เนืองนิด ใช้ประมาณนั้นผิดอย่าถลำ ใช้ทำนองนั้นจึงถูกต้องรีบท่องจำ รีบน้อมนำกลับมาใช้ให้เหมือนเดิม กล่าวคำกรอนวอนไว้ใช่ว่าสอน หากใครฟังคำกรอนวอนช่วยเสริม ช่วยเผยแพร่กว้างออกไปได้กว่าเดิม จะช่วยเสริมภาษาไทยให้ยืนยง กล่าวโดยสรุป 1. กอไก่ไม้ไต่คูอ่านว่าเกาะ มิใช่อ่านว่าก้อ 2. กวยจับมิใช่กวยจับ 3. ขมุกขมัวมิใช่ขมุกขมัว 4. พนังคือทำนบกั้นน้ำขนาดใหญ่ ส่วนผนังคือฝากั้นห้องหรือผนังถ้ำ 5. รถแบ็คโฮมิใช่รถแมคโคร 6. สุกียากี้มิใช่สุกี้ยากี้ เรียกสั้นๆว่าสุกี้ 7. เสวกคือข้าราชการในราชสำนัก หากอ่านว่าเสวกไม่มีความหมายอันใด 8. โหลนไม่มีในภาษาไทย ลูกของเหลนเรียกว่าลื่อ ลูกของลื่อเรียกว่าลืบ 9. อินทผลัมไม่ใช่อินทผลัม 10. ทำสิ่งใดที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ให้พูดว่าอะไรทำนองนั้น หรืออะไรทำนองนี้ อย่าพูดว่าอะไรประมาณนั้น เพราะคำว่าประมาณใช้ในการคาดคะเนจำนวนสิ่งของจำนวนเงินทอง ความสูงต่ำระยะทางน้ำหนักวันเดือนปีเป็นต้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี